สวัสดีครับคลิปนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนล สิพาพี่น้องนะครับมาสำรวจราคางัวครับพี่น้อง ราคางัวประจำวันที่ 22 มิถุนายน 2565 นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดบ้านหัน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับผม วันนี้มีงัวมีควายเข้ามาหลายครับพี่น้องครับ บรรยากาศซื้อขายในตลาดนัดบ้านหันนะครับช่วงเช้าๆนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ พี่น้องอยากได้ งัวไปเลี้ยงก็เตรียมกระดาษปากกานะครับเตรียมจด เบอร์โทรติดต่อสอบถามไว้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิพาสำรวจคมแม่ลูกแม่เดี่ยวแม่สาวรวมไปถึงผูกพ่อพันธุ์นะครับ ราคาสิเป็นยังไงก็ขอฝากติดตามรับชมรับฟังราคาไปด้วยกันนะครับ พี่น้องครับมาเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องเพิ่มศักดิ์เรากันนะครับพี่น้องครับ และเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม สวัสดีครับพ่อครับเอามาจากตัวครับมื้อนี้
ต้นหนูครับ
ใส่ละครับตัวใด
นอน
ตัวนอนอยู่นี่เนาะครับเนาะ โอ้งัวบราห์มันตัวนี้ บราห์มันนะครับเป็นบราห์มันแดงนะครับผมหัวโล้น บราห์มันแดงหัวโล้นนะครับผม ใหญ่ๆหนาๆปึกๆเลยครับ หัวโล้นธรรมชาติบ่ครับพ่อ สูงหลายปานไหนครับตัวนี้
40กว่า
สูง140บวกนะครับแม่เดียวบ่
แม่น
แม่เดียวบ่มันบ่อย่างนอนในท้อง
ท้องอยู่ครับ
สมใส่หยังไปครับ
ไปเรียนกว่า
ได้เดือนกว่าแล้วเนาะครับเนาะล้อผ่านรอบ ในท้องใส่หยังไปครับ
ไปที่3
ใส่ KF31 ไว้นะครับผม
แม่ต้องสติงเย่ครับ
แม่สายสติงเล่เนาะครับ ใส่ KF31 ไว้เรียบร้อย1 เดือนแล้วนะครับผมมีใบมีหลอดนะครับผม
ครับ
เปิดหลายไปไหนครับ
ที่มาครับ
เปิดไว้150,000นาะครับเนาะนะครับพี่น้องเกษตรกรผู้อยากได้งัวไปเลี้ยงไปขุนไปเขาฟาร์มนะครับ งามแดงๆนะครับนอกตรงขาหน้าหลังเดียดหลังตรงนะครับ เปิดไว้150,000งัวโยมเพื่อใดครับ
อยู่กมลาไสยครับ
กำมะลาใสกาฬสินธุ์นี่เนาะครับเนาะ ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
080
080
595
595
7336
7336นะครับเป็นงัวหัวโลนธรรมชาตินะครับ พี่น้องผู้อยากได้งัวไปเลี้ยงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับผมขอบคุณหลายๆครับผมยางต่อกัน ต่อกันมานี่แหละครับ แม่ลูกคู่นี้เปิดหลายปานไหนครับผม 150,000 บาทนะครับผมลูกของตัวใดครับนั่น ลูกของตัวไหนครับผม ลูกอินทรีแดงเนาะครับเนาะ นะครับผม งัวอยู่อำเภอใดครับ กำมะลาไสยเนาะครับเนาะ ฝากเบอร์โทรติดต่อครับผม เป็นงัวบราซิลนะครับ
ครับแม่เป็นว่า
แม่เป็นบราซิลนะครับ
นี่ครับเบอร์โทร
เบอร์โทรนะครับผม
นี่ตาหน่อย
ตาหน่อยเนาะครับเนาะ ตาหน่อยทั้งล่างนี่บ่ครับนี่
นี่ครับนี่
โอ้นี่เนาะครับเนาะ 064 521 5818นะครับ
รับประกันครับ
064 521 5818นะครับผมรับประกันตำหนิลูก
ว่าลูกสอง
งัวลูกตัวที่สองนะครับ เปิดไว้
แสนก็ผ่าพันครับ
150,000 บาทนะครับผม
ตัวได้อีกตั้งหาก
สูงๆนะครับผม
คุยกันเลยผู้ใดมัก
<laughs> ลูกกำลังดื้อครับ ให้ลูกเก่งนะครับเนาะ
ลูกเก่งครับ
แม่น้ำนมดีเลี้ยงลูกดีครับ
ตัวที่แรกไปขายกัน แสนคน
จังๆเลยนะครับ ต่อกันมานี่แหละครับ ตัวนี้แหละครับ นี่บ่ครับ ของพ่อบ่ครับแม่สาวบ่ แม่สาวบ่ครับ
แม่
สูงหลายปานใดครับผม
152เนี่ย
สูง152นะครับ โบสนะครับโอ้งามครับตัวนี้เป็นตะเลียงนะครับเปิดหลายปานใดครับ เปิดไว้65,000 บาทนะครับผมว่าอยู่อำเภอใดครับ ว่าอยู่อำเภอสมเด็จนะครับแม่สาวบ่
ผมได้ผ่านในรอบนึงแล้ว
สมพานรอบหนึ่งแล้วใช่ยังไงครับผมโตเนาะครับเนาะ เปิดไลฟ์ไปไหนครับแม่นี่ เปิดไป65,000 บาทนะครับ ว่าอยู่อำเภอใดครับ
สมเด็จ
ว่าอยู่อำเภอสมเด็จนะครับเนาะ ฝากเบอร์โทรติดต่อครับผม
087
087
724
724 9520นะครับผม สลึงคิดสลึงดีครับผมงามดี หูติดโบสนะครับ เดี๋ยว ผมพาไปมึง พอพันจากโตนะครับผมหรือว่าเป็นราคางัวเนื้อก็แล้วกันครับ พาไปมึงราคางัวเนื้อ นะครับก่อนที่ปิดคลิปนะครับ โซนทางสายมือนะครับผม พ่อบอก นี่บอก นี่บอกครับ
ว่าแม่นพ่อไหวเว้ย ถามมันก็ได้พอมาดูที่ว่าเนี่ย
ตัวนี้แม่นบ่ครับ ตัวใดเจ้าตัวนี้ บอก มาต่อกันเลยครับผม สาวแม่สาวบ่ครับ แม่สาวบ่
ครับผมสาว
สาวลูกของตัวใดครับนี่ ลูก CY096 นะครับ สูงหลายปานใดครับผม สูง139นะครับงามๆนะครับผม เปิดหลายปานใดครับ
ห้องไว้100,000
ห้องไว้101,000นะครับเนาะห้อยอยู่อำเภอใดครับ
อยู่อำเภอบรบือ
อยู่บรบือนะครับฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
098
098 941
4824
4824
ครับไม่แจ้ง
นะครับ บรรยากาศซื้อขายในตลาดนัดบ้านหันนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุด ออกใบซื้อขายนะครับ พามาชมราคางัวเนื้อครับผม ตัวนี้บอกครับ ตัวนี้เปิดไว้หลายปานไหนครับ
7,000อยู่ผู้ชายนี่
เปิดไว้7,000 บาทนะครับ พี่น้องครับผู้ที่หางัวไป ขุนไปเข้าฟาร์มหรือไปจับสัตว์ เปิดไว้7,000 บาทงัวอยู่อำเภอใดครับ กำมะลาไสเนาะครับเนาะ งัวจักเดือนแล้วครับนี่
เดือนไม่ซื้อประมาณ
จักเดือนบ่ครับสิไปอยู่ไสต่อครับบาทนี้ หรือว่าสิเอามาขายต่อคือกัน ฝากเบอร์โทรติดต่อครับผม
บ่มีเบอร์
เบอร์โทรบ่ได้พกนะครับเนาะ หรือว่า มีติดต่อทางอื่นได้บ่ครับ เบอร์โทรบ่มีบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวผมขอผ่านก่อน สำหรับคลิปนี้นะครับผม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับราคางัวพอสังเขปครับพี่น้องครับ คลิปหน้าเจอกันไหมครับพี่น้องครับสวัสดีครับ